ร้านที่มีบิ๊กไบค์บ้างวินเทจบ้างเรโทรบ้างนั่นแหละร้านผมเองฮะเอาทุกสาย ยางหลังใหม่โช้คหลัง YSS ท่อเธอสวยทรงเซิงสวย 13,500 บาทจบคลิป สวัสดีครับพบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผมสำหรับน้องๆที่ถามหากันเข้ามานะพี่ฮะมีแนวเรโทรคลาสสิกเท่ๆแบบหมื่นกว่าบาทไหมนี่เลยจัดให้เลย 13,500 บาทจบคลิป วันนี้แล้วทางร้านจะขอนำเสนอนะสำหรับเจ้า GPX Legend 200 1 สูบ 214 ปี 2017 นี่คันนี้รถขออนุญาตขายตามสภาพในราคา 13,500 เท่านั้นนะฮะแต่ผมจะบอกว่าทำไมถึงขายตามสภาพแต่สภาพโดยรวมเครื่องโอเคเลยมาดูกันเลยครับผมคันนี้ทะเบียนโอนภาษีเพิ่งขาดปี 64 นะครับที่บอกขายตามสภาพยางหน้านะข้างหน้าจะบวชแล้ว <laughs> ก็โล้นหมดแล้ว <laughs> นี่แต่ข้างๆยังมีอยู่นี่แล้วก็ตำหนิจุดที่ 2 เราต้องชัดเจนใช่ไม่เสีย นี่ชัดเจนแล้วก็ถังไม่ค่อยสวยเนี่ยเห็นไหมมียิ้มโช้คหลัง YSS ท่อเธอสวยทรงเซิงสวยยางหลังใหม่พอยางหลังเจ้าของเปลี่ยนแต่แค่ยางหลังมาอย่างเดียวขออนุญาตทำการสตาร์ท นิ้วเดียวแต่ว่าเครื่องเงียบนะตำหนิแล้วตามที่เราแจ้งเลย เฮ้ย เครื่องดีนี่โอ้ยไม่ขายแล้ว 13,000 ไม่ขายแล้ว 13,500 ไม่ขายแล้วเอาไป 19,000 หลอกหลอกเราคำไหนคำนั้น 13,500 เท่านั้นมาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างครับ กดระบบไฟไปกดแต่ นี่ไฟฉุกเฉินเลย เบรก เป็นไง เอาง่ายๆนะแค่ไมค์ถังไม่ค่อยสวยกับยางโล้นแต่เครื่องดีนะทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยเท่าไหร่ดี สำหรับเจ้า GPX Legend 200 คันนี้นะครับ 2017 ทะเบียนโอนภาษีเพิ่งขาด 64 ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ 13,500 เท่านั้นลดได้ 13,000 ต่ำกว่านี้ขออนุญาตไม่ขาย <laughs> ลดได้เท่านี้จริงๆลดได้ 13,000 เลยจบเลยจะได้ไม่ต้องต่อเลยสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้นะครับ 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นี่รับสายหรือจะมาดูตัวจริงกันได้นะครับเราอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ถูกยังไงปัก GPS มาเลยครับร้าน ARM UTCC ร้านที่มีบิ๊กไบค์บ้างวินเทจบ้างเรโทรบ้างนั่นแหละร้านผมเองฮะ <laughs> เอาทุกสายถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็ก service ใหญ่เอาทุกสายจริงๆ ขอบคุณครับสวัสดีครับ